สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนสนิทโหด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ได้ฟังมาจากคนที่รู้จักอีกทีหนึ่ง และเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เหี้ยมโหดเอามากๆเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า มีคู่เพื่อนสนิทคู่หนึ่ง โดยที่สองคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนประถม จนกระทั่งจบมัธยม แต่ไม่ได้ไปเรียนต่อมหาลัยค่ะ เนื่องจากในช่วงนั้น เด็กๆที่จบม.6 ก็พากันออกไปทำงานกันหมด และเรื่องราวนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว สมัยนั้นคนก็ไม่นิยมที่จะเรียนต่อกันค่ะ หลังจากที่เขาทั้งสองคนได้เรียนจบม.6 ก็เลยพูดคุยกันว่า จะพากันไปหางานทำที่ต่างจังหวัด เนื่องจากจังหวัดที่ตัวเองอยู่นั้น ก็เป็นจังหวัดที่อยู่ตามบ้านนอก ไม่ได้มีงานอะไรมากมาย มีแค่งานสวนงานไร่ และคนอายุประมาณนี้กำลังอยู่ในวัยรุ่น ก็ไม่อยากจะทำงานอะไรแบบนี้หรอกค่ะ เลยคิดกันว่า จะพากันไปหางานทำที่ต่างจังหวัด ซึ่งสมัยนั้นเด็กๆหนุ่มๆสาวๆก็พากันไปหางานที่ต่างจังหวัดเยอะ คนแรกจะชื่อว่าบีค่ะ และอีกคนหนึ่งชื่อว่าเม นิสัยส่วนตัวของบีนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเพื่อนมากๆเวลามีอะไรก็จะให้เพื่อนหมด แต่เมนั้นปากก็บอกว่ารักเพื่อน แต่ในใจลึกๆของเขานั้นก็ซ่อนเร้นความอิจฉาริษยาอยู่ค่ะ เขาทั้งสองคนก็เดินทางไปต่างจังหวัด จนกระทั่งก็ได้งานทำที่โรงงานแห่งหนึ่ง และไปเช่าเป็นหอพักเล็กๆตอนนั้นก็ได้เงินเดือนไม่เยอะเลยไปหาหอเช่าเล็กๆที่สามารถพักอาศัยอยู่สองคนได้ จนพอทำงานไปนานๆเข้าก็เริ่มที่จะมีตังเก็บ บีนั้นก็ได้ซื้อรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง เพื่อที่จะขับไปทำงาน ส่วนเมย์นั้นยังเก็บเงินได้ไม่เยอะค่ะ เขาก็เลยมีความคิดแอบอิจฉาเพื่อนที่เพื่อนมีเงินได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ จริงๆแล้วทั้งสองคนก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันและเงินเดือนก็เท่าๆกันเลยค่ะ แต่เมย์นั้นเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชอบซื้อนู่นซื้อนี่จุกจิกค่ะ ส่วนบีนั้น เป็นคนที่เก็บออมเงินได้เก่งมากๆ เขาก็เลยมีเงินเป็นก้อน สามารถซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้ จนกระทั่งก็ผ่านไปอีกหลายเดือน บีก็ชวนเมย์ไปซื้อทอง เพื่อที่จะเก็บทองไว้สะสม มันก็เลยทำให้เมย์มีความรู้สึกอิจฉายิ่งเข้าไปใหญ่เลยค่ะ จนพอเขากลับมาถึงที่พัก ในคืนนั้นดูเหมือนว่า เมย์จะไม่ค่อยพูดจากับบีสักเท่าไหร่ ตอนนั้นบีก็เริ่มแปลกใจ ว่าทำไม เมย์เป็นอะไร จนพอตกดึกในคืนนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น เมย์ผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เด็กๆ มีความคิดอยากได้แบบเพื่อนบ้าง แต่ตัวเองนั้นไม่ได้พยายามที่จะสร้างขึ้นมาเองค่ะ ตัวเองคิดอยากจะได้ของเพื่อน ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาดึก บีก็เข้านอนแล้ว แต่เมย์นั้นนอนไม่หลับเลยตื่นขึ้นมากลางดึก เขาก็เห็นว่าบีนั้นนอนหลับอยู่ และตอนนั้นที่คอของบีนั้นก็ใส่สร้อยคอทองคำอยู่ค่ะ ตัวเองก็เลยคิดอยากจะได้ พยายามที่จะไปปลดออก แต่พยายามเท่าไหร่ มันก็ไม่ออกค่ะ และมันก็เหมือนมีความคิดวิ่งเข้ามา มันเป็นความคิดที่สิ้นคิดเอามากๆ มันเหมือนไม่มีสติ เมย์ ก็เลยไปหยิบมีดที่ทำครัว มาฆ่าปาดคอบีที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วเมย์ก็กระชากสร้อยคอออกไป จากนั้นเมย์ก็หยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์ของบีไปด้วย และหอบผ้าขับรถหนีออกไปจากห้องพักค่ะ ในค่ำคืนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในหอพักแห่งนี้ จนกระทั่งพอมาถึงตอนเช้า ก็มีเพื่อนของบีกับเมย์นี่แหละค่ะ คือเขาก็รู้จักทั้งสองคน มาตามหาที่หอพัก พอไม่เห็นว่าไปทำงาน ก็คิดว่าไม่สบายหรือเปล่า ก็เลยแวะมาเยี่ยม แต่ปรากฏว่าพอมาถึงห้อง คือพยายามเคาะเรียกเท่าไหร่ ไม่มีเสียงตอบรับ และทีนี้ เพื่อนก็เห็นว่าประตูห้องมันไม่ได้ล็อก ก็เลยถือโอกาสเปิดประตูเข้าไป และภาพที่เพื่อนคนนั้นไปเจอก็คือ มันเป็นภาพที่น่าสยองขวัญเอามากๆ เพื่อนเห็นร่างของบี ที่นอนจมกองเลือดอยู่บนฟูกนอน ส่วนหัวนั้นหลุดออกไปจากลำคอ แล้วก็ตกอยู่ข้างๆร่างของบีค่ะ เมื่อเพื่อนเห็นแบบนั้นก็ตกใจและช็อกกับเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ตัวเองก็ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยรีบออกมาจากห้อง แล้วก็โทรไปแจ้งเจ้าของหอพัก และโทรแจ้งตำรวจ จนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็มาเก็บหลักฐาน ทางเจ้าของหอพักก็ไล่ดูตามกล้องวงจรปิด ปรากฏว่า เมย์นี่แหละค่ะ ที่เป็นคนออกมาจากห้องนี้เป็นคนสุดท้าย ซึ่งปกติเขาก็อยู่ด้วยกันตลอด และนั่นทุกคนก็เลยคิดว่า คนที่ลงมือฆ่าบีนั้น ก็น่าจะเป็นเมย์ที่เป็นเพื่อนรักกันนี่แหละ และก็รีบหนีชิงสร้อยคอทองคำและรถมอเตอร์ไซค์ของเธอไป และเหตุการณ์หลังจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเมย์หลังจากที่เขาได้ทำการฆ่าปาดคอเพื่อนสนิทของเขาไป และชิงสร้อยคอทองคำกับรถมอเตอร์ไซค์ของเธอไปแล้ว เธอก็เอาไปขายและก็เอาเงินมาค่ะ และเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกผิดในสิ่งที่กระทำลงไป ในคืนถัดมานั้นเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับ รู้สึกเป็นภาพหลอนผวาไปหมด เขายังคงจดจำภาพที่เขากำลังปาดคอเพื่อน และมีเลือดไหลทะลักออกมา วิญญาณของบีนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของเธอ เหมือนพยายามจะมาหลอกหลอน จนเขานอนไม่หลับทั้งคืนเลย ณ ตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับตัวเมย์ได้เลยค่ะ เพราะเขานั้นได้หนีมาต่างจังหวัด เขาบอกว่าเขามาพักที่บ้านของเพื่อน ในคืนต่อๆมาอีกเขาก็ยังคงนอนไม่หลับ เขาฝันเห็นบี บีมายืนร้องห่มร้องไห้อยู่ที่ปลายเท้า แล้วในฝันนั้นบีก็พูดว่า มึงฆ่ากู มึงฆ่ากูทำไม ในฝันนั้นบีก็ชี้จ้องหน้าและโมโหโกรธแค้นมากๆ จนกระทั่งเมย์สะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมากลางดึก และคืนนั้นทั้งคืนเขาก็นอนไม่หลับ วิญญาณของบีนั้นตามอาฆาตแค้นมากๆ เพราะเมย์เป็นทั้งเพื่อนรัก และก็เพื่อนร้าย มันก็เลยทำให้เขายิ่งอาฆาตแค้นเข้าไปใหญ่อีก จนในคืนถัดมานั้น เขาก็เล่าอีกว่า เขานอนหลับอยู่ที่บ้านของเพื่อนที่ต่างจังหวัดเหมือนเดิม และในคืนนั้นเขารู้สึกเหมือนว่า เหมือนมีใครใช้มือสองข้างกำลังบีบคอเธออยู่ และพอเขาลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่าเป็นร่างของบี ที่กำลังบีบคอตนเอง และดวงตาที่บีจ้องมองมานั้น มันเป็นดวงตาที่โกรธแค้น และโมโหมากๆ แล้วเขาก็พูดตลอดเลยว่า มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไม จนเมย์นั้นหายใจไม่ออก ตัวเองก็คิดว่าตัวเองน่าจะไม่รอดแล้วล่ะในคืนนั้น แต่จนกระทั่งมันก็เป็นเวลาเช้าพอดี วิญญาณของบีก็เลยหายวับไปต่อหน้าต่อตา จนมาถึงตอนเช้า ตัวเองก็กลัวมากๆ กลัวว่าวิญญาณของบีจะมาตามฆ่า มันรู้สึกหลอนผวาไปหมด คือไม่ว่าจะหนีไปไกลเท่าไหร่ แต่วิญญาณของบีนั้นก็ยังคงตามอาฆาตแค้น จนเมย์ก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไม่มอบตัว เลยให้เพื่อนพาไปมอบตัวที่สถานีตำรวจใกล้ๆ คือเมย์ก็บอกว่า ตั้งแต่ที่เขาได้ฆ่าเพื่อนตนเองไปนั้น ชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลย มันรู้สึกหลอนผวาและกลัว และมันก็เป็นสิ่งที่ผิดมากๆ จนไม่มีใครอยากจะให้อภัย หลังจากที่เขาได้รับผลจากการกระทำในสิ่งที่เขาทำไปแล้ว แต่บาปกรรมนั้นก็ยังคงติดตัวเธออยู่ ไม่ว่าจะทำความดีเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดที่ทำกับเพื่อนได้ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ